สวัสดีครับพ่อแม่เป็น้องชาวไทยที่รักทุกท่านด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชาลงกรบดินนาเทพพญา,ารางกูลพระอาทานพระรมรัตโชโรกาสให้รัฐมนตรีที่รับพักราโปวดกล้าแต่งตั้งใหม่ฝอทูลรองทีพระบาทถาวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่เมื่อวันที่20ธันวาคมที่ผ่านมาณพระที่นั่งอภรรสถานพระราชาวังดุสิตในโอกาสนี้ผมขออเชิญกระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชาลงกรบดินนาเทพพญา,ารางกูล มีใจความสําคัญเป็นสื่อมงคลแก่คณะรัฐมนตรีและปลวงข้าศริกรทุกหมู่เราผมเห็นว่าพวกเราทุกคนนะครับควรจะได้ระลึกถึงและรับใส่เกล้าใสาก่กระหม่อมน้อมนาไปสู่การปฏิบัติสรุปใจความได้ว่าขอให้น้อมนําสาพระราชาแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปร,ะททม,ร,ะประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9โดยให้ศึกษาวิเคราะห์พระราชดำริและแนวทางพระราชาทานนานาประการตลอดระยะเวลา70ปีที่ผ่านมารวมทั้งพระราชกรณียกิจท,ที่ทรงปฏิบัติมา สำหรับประยุกต์ใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินการประกอบกิจการและการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆในความรับผิดชอบรวมทั้งยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีในกิจวัตรประจําวันอันจะเป็นสิริมงคลเป็นพระคุ้มครองและเป็นแสงสว่างนําทางให้แก่ปวงชนชาวไทยทุกคนตลอดไปเพื่อสนองพระราชบัิธานและเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยทั้งปวงอย่างไรก็ตามการปฏิบัติงานใดๆย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคก็ขอให้ปรึกษากันหาข้อมูลที่ถูกต้อง และปฏิบัติด้วยความรอบคอบทันการเหมาะสมสถานการณ์และมีเหตุมีผลทั้งนี้ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นนอกจากจะเป็นเสมือนบททดสอบบทเรียนแล้วยังจะไปถึงที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับเราทุกคนด้วยดังนั้นต้องมีความตั้งใจมีขันติมีความอดทนตลอดจนมีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาปัญหาและแก้ไขให้รอบคอบก็จะได้ผลต่อประเทศและเป็นบุญเป็นกุศลกับตนเองด้วยนะครับ สราพระราชาถือว่าเป็นตำราหแห่งชีวิตเพราะบันทึกจากประสบการณ์จากการทรงงานที่ทําให้ประเทศไทยสามารถผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาได้ทุกมิติผมขอชื่นชมสื่อทุกแขนงนะครับที่ได้นําเสนอในรูปแบบต่างๆสู่สายตาประชาชนและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้รับรู้เข้าใจได้ลึกซึ้งและถ่องแท้มากยิ่งขึ้นเพื่อสามารถน้อมนําไปสู่การบัตได้เป็นอย่างดีในส่วนของรัฐบาล ดำเนินง,งานด้านทรัพยากรธรรมชาติที่สําคัญได้แก่ป่าไม้ที่ดินแหล่งน้ําและสัตว์ป่าโดยการน้อมนําสารพะพราชาที่มีหลักการครอบคลุมจากน้าพาผ่านภูผาสู่มหาเาีไปประยุกต์ใช้ยอย่างจริงจังทั้งนี้ก็เพื่อรักษาสมดุลและสร้างความยั่งยืนตลอดเวลาสองปีกว่าที่ผ่านมานั้นมีผลการดำเนินง,งานที่เป็นรูปธรรมกว่า,าดีที่ผ่านมามา,มากพอตําวพนะครับเช่น1ด,ด้านป่าไม้ได้มีการจัดทําแผนยุทธศาสตร์เพิ่มพื้นที่ป่าไม้ และพื้นที่สีเขียวตั้งเป้าหมายไว้ที่1 4 0ของพื้นที่ประเทศใน20ปีข้างหน้าด้วยการินการมาตรการหลักได้แก่1การป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่าสมบูรณ์จำนวน102ล้านไร่ไม่มีการบุกรุกป่าเกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเฝ้าระวัง2การมาเข้าใช้กฎหมายกับผู้มีอิทธิพลเพื่อทวงคืนผืนป่าและฟื้นฟูพื้นที่ป่าปัจจุบันได้มีการยึดพื้นที่ป่าคืนแล้วราว4.3แสนไร่ นำมาสู่การพัฒนายอย่างยั่งยืนในการบริหารจัดการที่ดินซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนะครับให้เกิดความพอเพียงในอนาคต 3. การตั้งศูนย์ฟืน้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่ภิกฤต13จังหวัดและป้องกันการบุกรุกพื้นที่ซ้ํา 4. การจัดตั้งพื้นที่ป่าชุมชน4,000แห่งเพื่อให้ประชาชนช่วยดูแลษาป,ป่าและสามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างเกื้อกูลกันในร่วมกันปลูกป่าหรือ ทำให้ประชาชนได้ร่วมในการดูแลรักษาให้อยู่รอดได้ด้วยนะครับ 5. การส่งเสร,ริมให้ปลูกป่าเศรษฐกิจเพื่อใช้ประโยชน์ได้จริงในมีการลงทะเบียนสวนป่าผ่านระบบออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็วและลดปัญหาการปรับพื้นที่มชอบและ6การแก้ไขปัญหาชุมชนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ราว6ล้านไร่ซึ่งเป็นปัญหายืดเยื้อมากกว่า20ปีนะครับด้วยการกันหนดกลุ่มและวิธีการเนิการตามกระบวนการทางกฎหมายที่ชัดเจนควบคู่กันไป สำคัญที่สุดนะครับประชาชนต้องเป็นหลักในการดูแลรักษาป่าปลูกป่าเพิ่มเติมและใช้ประโยชน์ได้อย่างพอเพียงนะครับ 2. ด้านการจัดก,การที่ดินสําหรับเกษตรกร,กรและผู้ที่มีไรายได้น้อยในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพโดยได้จัดทาร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องและกําหนดพื้นที่เป้าหมายในมี 60, จำนวนหกสิบจำนวนสี่แสนกว่าไร่ในห้าสิบสองจังหวัดก็ขอให้รวมกลุ่มกันได้ด้วยนะครับ 3. ด้านใช้ประกรน้ําประกอบด้วย1พื้นที่ในเขตชมประธาน โดยการพัฒน,นาระบบกระจายน้ําเพื่อเพิ่มพื้นที่เกษตรชมพูทานจํานวน1.4ล้านไร่และเกษตรบาลานกว่า3,000ไร่และ 2. พื้นที่นอกเขตชมระทานโดยการขุดลอกคูคลองหนองบึงตามธรรมชาติกว่า700แห่งการขุดเจาะบ่อบาดานเพื่อการเกษตร1 700บ่อการฟื้นฟูระบบาบำบัดน้ําเสียขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า100แห่งและการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ํา ให้เป็นผู้แันจัดการและดูแลรักษาเองเป็นต้นนะครับเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการที่ต้องทําต่อไปนะครับไม่เพียงพอและ 4. การดูแลเรื่องสัตว์ป่านะครับผลการดําเนินงานตามมาตรการต่างๆที่มีมาตรฐานสากลและที่ยอมรับจากหน่วยงานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องจนมีผลตอบรับในเชิงบวกได้แก่1กรณีของม้าน้ําประเทศไทยได้รับการถอดรายชื่อออกจากกระบวนการตบทวนมาตรการทางการค้าและ2กรณีของช้าง ประเทศไทยได้รับการเลื่อนสถานะที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการค้าง,งาช้างที่ผิดกฎหมายของไซเซ็ตเป็นต้นนะครับด้วยองค์ความรู้จากศาสตร์พระราชาสอนให้เรารู้ว่าการพัฒนาเชียงยืนนั้นนอกจากเราจะต้องดูแลรักษาสมดุลทั้งในมิติเศรษฐกิจกและสังคมโดยจะต้องไม่มองข้ามมิติสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วสิ่งสาคัญอีกประการก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับฐานรากเหมือนเสาเข็มถึงแม้วไม่มีใครมองเห็นอาจจะถูกลืมแต่ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเริ่มแรกที่มีความสําคัญ ต่อโครงสร้างโดยรวมเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ในการสร้างความเข้มแข็งกับชุมชนซึ่งเป็นฐานรากของประเทศนั้นในหลวงรัชกาลที่9ทรงคำชับว่าบทเรียนบทแรกก็คือให้ชาวบ,บ้านเป็นครูและให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยเน้นการระเบิดจากข้างในซึ่งไม่ใช่การยัดเยียดจากภายนอกแต่เพียงอย่างเดียวนะครับวันนี้ผมขอยกตัวอย่างชุมชนบ้านหัวอ่าวจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ต้นแบบในน้อมนําวิถีชีวิตเศรษ,ษฐกิจพอเพียงมาแก้ปัญหาร่วมกันของชุมชน จากเดิมที่ดำรงชีวิตด้วยวิถีเกษตรที่พึ่งพิงธรรมชาติแต่เพียงอย่างเดียวปริมาณผลผลิตขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศรวมทั้งโรคแมลงและศัตรูพืชที่ผลักดันให้หันไปพึ่งพาปุ๋ยเคมียาฆ่ามแมลงซึ่งนอกจากทําให้ต้นทุนการผลิตสูงกระทบต่อ,อไรายได้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและการกู้เงินนอกระบบจนบางครัวเรือนต้องขายที่ดินเพื่อปลดหนี้ต้องเช่านาทํากินแล้วยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพโรคร้ายคุกค,คาม ร่างกายขาดภูมิคุ้มกันอายุสั้นลงและัพยากรดินเสื่อมแหล่งน้ําและอากาศเป็นพิษแต่ภายหลังจากการรวมกลุ่มกันเองของชาวชุมชนจากกลุ่มเล็กๆขยายเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยการสนุนจากคนไกลประชารัฐเพิ่มเติมนะครับทําให้เกิดเป็นภาคีเครือข่ายภาคราชการภาควิชาการภาคเอกชนและภาคประชาสังคมมาร่วมกันสร้างความเข้มแข็งเ,เริ่มจากการปฏิเสธปุ๋ยเคมียาฆ่า,า,มาแมลงและหันมาผลิตปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยไส้เดือน ทางผลิตใช้เองและผลิตขายนอกจากจะช่วยลดต้นทุนการผลิตนอกจากการใช้สารเคมีต่างๆแล้วยังลดค่ารักษาพยาบาลได้ถึง2,000ถึง3,000บาทต่อครัวเรือนจากนั้นได้ยกระดับความสำเร็จต่อไปในเรื่อง 1. การปรับสภาพและดูแลรักษาดิน 2. การทำบัญชีครัวเรือน 3. การเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ท้งร้านอาหารและโรงแรมเจ้าประจา สี่การเปิดช่องทางการตลาดใหม่เช่นการประชาธมพันธ์เช่นตลาดนัดสุขใจและตลาดออนไลน์ 5. การได้รับใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ที่เป็นมาตรฐานสาคนและ6การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ปัญญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางพ่อหลวงเพื่อการบริการทั้งในและนอกชุมชนประกอบไปด้วยแปลงสาธิตเกษตรอินทรีย์การเลี้ยงปลาในร่องสวนธนาคารต้นไม้โรงสีชุมชน และการปลูกมะนาวด้วยผักตบชวาแทนดินเป็นต้นนะครับทั้งนี้ปัจจัยสู่ความสำเร็จดังกล่าวประกอบไปด้วย1วิสัยทัศน์และการเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นําแกนนํกากรรมการหมู่บ้าน2ความร่วมแรงร่วมใจและความมุ่งมั่นรับผิดชอบในหน้าที่และบทบาทของแต่ละคน 3. เบทีประชาคมที่เข้มแข็งเน้นการมีส่วนร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุ่งให้การช่วยเหลือและร่วมแก้ปัญหา รวมทั้งความมีวินัยและเครื่องครัดในกฎกติกาของหมู่บ้านและ 4. การใช้กิจกรรมเป็นเครื่องมือในการสารความสัมพันธ์สามาชิกหมู่บ้านทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเข้าด้วยกันเหล่านี้เป็นต้นจากตัวอย่างชุมชนต้นแบบเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนี้มีคุณสมบัติสําคัญของชาวบ้านหัวอ่าวก็คือความใฝ่รู้นิยมการสแสวงหาความรู้และการพัฒนาตนเองด้วยการอาร่านทั้งจากหนังสือและสื่อโซเชียลที่เป็นประโยชน์ ช่วยเพิ่มแนวคิดรับฟังโต้อตอบเสนอความคิดเห็นไม่ใช่ฟังแต่คนอื่นอย่างเดียวแล้วไม่มีภูมิความรู้เป็นของตนเองเลยนะครับมันก็ไม่เกิดการสื่อสารสองทางดังนั้นผมอยากสนับสนุนให้คนไทยทุกคนรับการอา่านอ่านเป็นพื้นฐานในการสร้างแนวคิดเป็นคนมีเหตุมีผลใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาของตนเองให้รู้ล่วงเกิดความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหาให้กับประเทศในที่สุดนะครับวันนี้นั้นผมอยากจะแนะนําหนังสือ ชื่อคุณธรรมจริยธรรมกับศิลธรรมจากมุมมองของปรัชญาของศาสตราจารย์ดรธินพันธ์นาคตะซึ่งกล่าวถึงความรู้จักผิดชอบชั่วดีของคนและการยุ่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นปกติสุขไม่ว่าจะยุคสมัยใดไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดล้วนมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลในตัวเองในช่วงท้ายของหนังสือก็ได้กล่าวถึงจรรยาบัณในชีวิตต่างๆของทไทยทั้งหน้าการเมืองข้าราชการสารตำรวจแพทย์ สื่อมวลชนครูอาจารย์นะครับซึ่งต่างก็มีบทบาทมีหน้าที่ที่สาคัญและส่งผลกระทบต่อสังคมทั้งสิน้นอย่างไรก็ตามการดำเนต้นให้อยู่ในกรอบในกฎเกณฑ์ของทุกคนทุกฝ่ายย่อมช่วยสังคมมีแต่ความสุขความเจริญร่วมกันหากเราไม่อยู่ในคาลองที่ถูกต้องไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมหรือละเมิดสิทธิผู้อื่นแล้วก็ย่อมจะมีบทลงโทษกำกับไว้เสมอโดยทุกคนในสังคมนั้นๆต่างก็ต้องอยู่ภายใต้ใกฎเกณฑ์เดียวกันทั้งสิน้นลองหาอ่านดูนะครับ เราจะได้เป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างยั่งยืนสันติและสงบสุขได้ในอนาคตพี่น้องประชาชนทุกท่านครับสิ่งที่ผมใหญ่กจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือการพัฒนาตนเองไปสู่คนที่มีหลักการและเหตุผลใช้สติปัญญาในการคิดวิเคราะห์คร่ครวญรู้จักแยกแยะจากกระบวนความคิดของตนเองแยกใครเป็นกลุ่มความคิดต่างๆเช่นสิ่งนี้ทําแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์เพื่อใครเพื่อตนเองหรือเพื่อคนอื่น หรือเพื่อนทั้งสองอย่างเราน่าจะมีส่วนร่วมอย่างไรบ้างนะครับอย่างน้อยก็พยายามฟังในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองบ้างจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของสถานร,รอบตัวในปัจจุบันถึงถูกโอ,อบล้อมด้วยข้อมูลที่ดีถูกต้องและไม่ดีไม่ถูกต้องถูกบิดเบือนใครหลายคนอาจตัดสินใจไม่ได้นะครับหรือตัดสินใจบนความยากลําบากเพราะข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนไม่รอบด้านจนคนเหล่านั้นอาจต้องใช้ความรู้สึกความชอบในการตกลงใจ เราทำอะไรลงไปนะครับหากถูกชี้นำโดยคนดีๆข้อมูลถูกต้องทุกอย่างก็จะเป็นคนแต่หากถูกชี้นำด้วยคนไม่ดีมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ต่ตอกับมีวาระซ่อนเลนแล้วก็จะนำไปทางเสื่อมนะครับเสียโอกาสสำหรับตนเองและส่วนรวมได้วันนี้เราต้องช่วยกันคิดพิจารณาว่าประเทศไทยของเรานั้นกำลังติดกับดักอะไรบ้างและด้วยเหตุผลใดนะครับเช่นหนึง่งความเคยชินการไม่เคารพกฎหมายความไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบของสังคม การที่ชอบทําอะไรที่มักง่ายสบายๆเป็นพวกสะดวกนิยมเช่นขับรถสวนเลนข้ามถนนใต้สะพานลอยจอดซื้อของในพื้นที่ห้ามจอดเหล่านี้เป็นต้นนะครับมีอีกหลายอย่างถิงเหล่านี้นําไปสู่ปัญหาการจราจรอุบัติเหตุความเห็นแก้ตัวของคนบางคนซึ่งอาจส่งผลเสียต่อคนอีกหลายคนรวมทั้งเป็นทุกอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกหลานที่อยู่โดยรอบด้วยข้างๆนะครับ 2. การทําความผิดโดยเลือกที่จะทาเพื่อแลกกับผลประโยชน์ส่วนตน และความสูงรวดเร็วเป็นต้นเช่นการยอมจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ช่อชนเพื่อการอำนวยความสะดวกหรือให้ค่าตอบแทนให้กับผู้ที่ร,รับผลประโยชน์ในลักษณะสมยอมแล้วก็มาพูดให้ร้ายระบบนะครับให้ร้ายประเทศมันยังคงมีอยู่แบบนี้ผมก็อยากถามว่าแล้วเราไปให้เขาทนะําไมนะก็จะต้องมาร้องทุกข์ร้องเรียนแจ้งความเอาผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังให้เขาอยู่แล้วเรามาพูดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิน้นก็ขอให้มาร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเราต้องเคารพตนเองเคารพขัติกา รู้จักรอรู้จักอดทนซะบ้างนะครับไม่งั้นเราก็โวยวายโทษแต่คนอื่นล้าไปแต่พอตัวเองได้รับประโยชน์ก็เงียบเฉยน,นะครับ 3. พื้นฐานความรู้การเรียนรู้ที่ไม่เท่าเทียมกันโดยการขาดโอกาสหรือเคยมีโอกาสแต่ก็ไม่ใส่ใจหรือไม่รู้จักสแสวงหาท,งทั้งที่ความรู้ก็มีรอบตัวนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วควรรับฟังคนอื่นบ้างทั้งจากการศึกษาในห้องเรียนนอกห้องเรียนในบ้านวัดโรงเรียนชุมชนต่างๆเหล่านั้นนะครับจากการอ่านหนังสือทั่วไปหนังสือพิมพ์การดูโทรทัศน์ การฟังวิทยุจากอินเทอร์เน็ตจากสื่อออนไลน์เป็นต้นนะครับโดยเลือกเสพความรู้จากสื่อที่เชื่อถือได้และแหล่งข้อมูลทางราชการที่เป็นกลางรวมทั้งการตรวจสอบเพื่อยืนยันความถูกต้องจากหลายๆแหล่งก็จะทําให้เกิดปัญญาโดยเฉพาะในเรื่องที่สําคัญส่งผลกระทบโดยตรงต่อตนเองและประเทศชาติถ้าพวกเราไม่สามารถทําได้ตามนี้แล้วมันก็จะเป็นการยากนะครับที่จะพัฒนาตนเองรวมทั้งยากที่จะทำความเข้าใจกันแล้วกลับ นำไปถูกความขัดแย้งไม่ฟังกันนะครับผลประโยชน์ที่ควรจะได้รับก็ไม่ได้รับเพราะไม่ได้ฟังนะครับสสมาธิไม่เท่ากันบางคนสั้นบางคนยาวบางคนมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของตนเองก็ไม่สนใจไม่ตั้งใจฟังไม่รับฟังก็เลยไม่รับรู้ว่าอะไรมันคืออะไรในวันนี้นะครับในอดีตปัจจุบันและอนาคตสิ่งใดที่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมประชาธิปไตยที่ถูกต้องคืออะไร ถ้าเรายังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ลึกซึ้งท่องแท้จะทําให้เราติดกับดักประชาธิปไตยเหมือนทุกวันนี้นะครับยังมีการถกเถียงกันไม่สิ้นสุดนะครับที่ยังคงวนเวียนแล้วก็เข้าใจแต่เพียงว่าประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้งเป็นหลักมีหลายอย่างนะครับประกอบกันเมื่อมีรัฐบาลแล้วก็จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือทวงสัญญาจากการหาเสียงหรือสัญญาว่าจะให้โดยไม่ยอมสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองชุมชนและสังคมมันก็จะเป็นช่องทางให้กับนักธุรกิจการเมือง เข้ามาลงทุนนะครับผมหมายความถึงว่าที่ไม่ดีนะครับอาจจะเข้ามาได้จากการเลือกตั้งและมีการกอบโกยผลกําไรในอำนาจหน้าที่เป็นความบกพร่องที่ผมพยายามให้สติกับสังคมไทยในวันนี้และตลอดมานะครับ่อให้คนไทยรู้จักพัฒนาตนเองและพัฒน,นาประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสังคมไทยร่วมกันนะครับเราลองช่วยกันพจารณาหาความแตกต่างในทางที่ดีระหว่างวันนี้กับอดีตที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรดีขึ้นมาบ้างอาจจะมีบางอย่างมากบ้างน้อยบ้างหรือก็เรืงเริ่มต้น เช่นหนึ่งการพัฒนารถไฟไทยซึ่งซบเถามานาน60ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีการสร้างเส้นทางเพิ่มเติมและ40ปีที่ผ่านมาไม่มีการลงทุนใหม่รัฐบาลนี้ได้เดินนั่งจัดซื้อจัดจ้างขางบวนรถด่วน115คันได้สําเร็จถูกกว่าวงเงินที่กําหนดไว้กว่า300ล้านบาทโดยทราบว่าคันนี้รถไฟชั้นหนึ่งสายเหนือรุ่นใหม่นะครับมีการจองตั๋วล่วงหน้าเต็มแล้ว6เดือนปัจจุบันรัฐบาลได้ปรับปรุงรถไฟชั้น3าํานวน20คัน และจะทยอยทาให้ครบ1 4 8คันเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการให้มีความสะดวกสบายสะอาดปลอดภัยแก่ประชาชนผู้มีรายน้อยในทุกเส้นทางนะครับในการที่จะเข้าถึงการบริการระบบขนส่งสาธารณะที่ดีมีคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและเป็นการพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลในปัจจุบันสิ่งที่กำลังเดินหน้าต่อไปก็คือ 1. การพัฒนาทางคู่ให้ครบ2,500กว่ากิโลเมตรคือส่วนไม่มาได้นะครับ เพื่อจะเพิ่มสัดส่วนทางคู่เป็น 6- 0เปซมันจะทําให้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องไปรอเวลาลดสวนกัน2การแก้ปัญหาจุดตัดรถไฟพันแ่งทั่วประเทศโดยสะพานข้ามอุโมง์ทางลอดและการติดตั้งสายญ,ญานไฟซึ่งวันนี้ก็มีเส้นทางที่เรียกว่านอกกฎหมายตัดเพิ่มเติมนะครับด้วยความเคยชินอยู่หลาย,ลายเส้นทางเหมือนกันนะทำให้เกิดอ,อันตรายต่ออุบัติเหตุที่เกิดกับระหว่างรถไฟกับรถยนต์นะครับ <S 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 และ3โครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูง4เส้นทาง ที่เชื่อมเมืองกรุงเทพกับเมืองเศรษฐกิจหลัก4ีภาคและจะเชื่อมต่อไปอยังประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคต่างๆทั่วโลกอย่างที่ควรทราบไปอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีการผู้คุยเจราจาหารือกันมากมายนะครับจนกว่าจะได้ข้อยุติที่เป็นผลประโยชน์กับชาติให้มากที่สุด 2. รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาของพี่น้องแรงงานไทยโดยได้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดหางานเพื่อคนไทยแล้ว440ศูนย์และในปี2560จะตั้งเพิ่มเติมอีก4 3 0ศูนย์รวมเป็น870ศูน ให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยใช้เทคโนโลยีที่ท,ทันสมัยเปิดช่องทางการสมัครงานได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งทาง,ทางอินเทอร์เน็ตและแอปพลิเคชันบนม,มือถือรวมทั้งการพัฒนารูปแบบการให้บริการเพื่อจะช่วยลดขั้นตอนการทํางานให้สะดวกรวดเร็วขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นและมีการเชื่อมโยงข้อมูลระบบสารสนเทศเกี่ยวกับตําแหน่งงานของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าด้วยกันทั้งนี้ ผลการดำเนินงาน2ปีที่ผ่านมานั้นมีผู้สมัครงานกว่า ,00 แสนคนมีงานทําตามที่ต้องการแล้วเกือบ4 0 0 0 0นคนสร้างรายได้ราว90้า0ล้านบาทอย่าลืมในส่วนที่จะต้องมีการพัฒนาตัวเองนะครับมีศูนย์การพัฒนาฝีมือแรงงานอยู่ทั่วไปนั้นใครก็ตามที่จบในเ,เรียนสูงๆมาไปทําอาชีพเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคเชียนหรือว่าเจ้าที่ระดับบนระดับสูงขอให้มีการไป ติดต่อนะครับเพื่อขอทดสอบฝีมือแรงงานตนเองจะได้มีใบประกอบรับรองให้เวลาไปหางานนะตามสถานที่ทํางานต่างๆมันจะได้ค่ามีค่าแรงอะไรที่มันถูกที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมากขึ้นกว่าเดิมไม่งั้นแล้วมันก็ต้องไม่รับค่าแรงขั้นต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดึงกันไปให้ขึ้นไปร่วมกันให้ได้นะครับทั้งมีฝีมือไม่มีฝีมือถ้าต่างคนต่างพัฒนาตัวเองขึ้นไปอย่างนี้แล้วร่วมมือกับสูงวนาฝีมือแรง,งงานเหล่านั้น มันก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้นดีกว่าที่มาเรียกร้องทั้งหมดนะครับมันเป็นไปไม่ได้ 3. ภายใต้สภาะเศรษฐกิจของโลกที่ชะลอตัวอย่างต่อนเนื่องรัฐบาลน,นี้นะครับได้ใช้ความพยายามในทุกมิตินะและกลุก่นแกประชารัฐนะครับเดินหน้าตามวิบาย,ยแ h ล i l a n d ิศูนย์ถึงทั้งคําว่าประชารัฐแ h ล i l a n d ิศูนย์ก็มีมีความสงสัยอะไรต่างๆมากมายแต่ผมคิดว่าถ้าคนหวังดีกับประเทศชาติน่าจะเข้าใจนะครับเว้นเสียแต่ว่าคนเหล่านั้นไม่ต้องการจะเข้าใจนะเพราะนั้น คิดง่ายๆคือเราจะบู่งส่งเสริมให้มีการลงทุนจากภายในประเทศนะครับเพื่อจะทําให้เกิดการสร้างงานสร้างไรายได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีมีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีการใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นสําคัญสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้นส่งผลให้มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในครึ่งแรกของปี2559มีมูลค่ากว่า3แสนล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี2558้อยละ3 1 48นะครับ3เท่าด้วยกันเป็นการลงทุนในส0อุตสาหการเป้าหมาย มูลค่าประมาณ1 3แสนล้านบาทนะครับเป็นการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกว่า7,000 0ล้านบาทและประการลงทุนในคลัสเตอร์ต่างๆทั่วประเทศกว่า1.7หมื่นล้านบาทเป็นต้นซึ่งก็ล้วนเป็นการขอรับการส่งเสริมการลงทุนตามวิยบายของรัฐบาลนี้ทั้งสิ้นนะครับอย่าไปเชื่อฟังคำบิดเบือนเราก็พยายามเร่งติดตามนนเนินการะารบหานมาตรการต่างๆเพื่อจะสร้างแรงจูงใจให้มากขึ้นแต่ก็ขอให้ไว้ใจนะครับรัฐบาลจะไม่ทาอะไรที่ประเทศเสียหายสการกําหนดนิยบายบนพื้นฐานของข้อมูลทางสถิติ และฐานข้อมูลที่รอบด้านทันสมัยเชื่อมโยงกันตลอดห่วงโซ่เช่นการกําหนดแผนการผลิตและแผนการตลาดของข้าวสำหรับการบริหารจัดการได้กาหนดมาตรการต่างๆรองรับนะครับเพื่อป้องกันปัญหาราคาข้าวตกต่ำล้นตลาดขาดน้ําเหล่านี้เป็นต้นนะครับหลายอย่างเพื่อเศรษฐกิจอีกหลายตัวนะครับปีนี้ก็ถือว่าโชคดีบางอย่างก็ราคายังสูงอยู่แต่ทั้งนีนั้นก็ขอให้นะมาระวังเรื่องของการที่จะเพิ่มผลผลิตวันนี้ ช่นการลดพื้นที่การปลูกยางลงไปก็ทําให้ยางมีจํานวนน้อยลงนะครับเมื่อน้อยลงราคาก็สูงขึ้นความต้องการตลาดก็มากขึ้นเพราะเขารู้ว่ายางมีน้อยแต่ถ้าทุกคนยังบิดเบือนกันไปให้กลับไปปลูกกันใหม่มันก็กลับมาที่เดิมนะครับยางก็มีปริมาณมากขึ้นนะเรียกว่าอะไร่ะ ซัพพลายมากกว่าดีมา์น่นะครับราคามันก็ตกเหมือนเดิมนี่จะไปเชื่อฟังคำบิดเบือนผมเห็นหลายคนออกมาพูดะเะไเสียดายโอกาสที่ไปค้นต้นยางไปแล้วทําไมราต้องกลับไปที่เดิมผมไม่เข้าใจนะนั่นะความคิดของใครไม่ทราบนะไปไปทบทวนดูด้วยในสาขาการปุ่กข้าวปี2 5 9 6 0นั้นมีพื้นที่คล้ายการรวมประมาณ70ล้านไร่นะครับเราแยกเป็นรอบแรก58ล้านไร่ได้ผลผลิตลาว25ล้านตันรอบที่2พื้นที่เพาะปลูก10ล้านไร่ ปลูกข้าว9.8ล้านไร่ผลผลิตลาว6ล้านตันที่เหลือเราปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชชนิดอื่นนะครับและรอบที่3ค่าการปลูกข้าว0.5้าล้านไร่พักการปลูก0.5ล้านไร่เพื่อปรับปรุงพื้นที่นะครับปรับปรุงดินเราจะลดลงให้ชาวนาได้มีการพักแปลงนาเพื่อจะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นต้นถึงหาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลและเข้าใจไม่คิดแบบเดิมหรือไม่ฟังคนอื่นที่ชักจูงกลับไปที่เกา่าให้ความร่วมมือกับรัฐบาลน,นี้ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเช่นในอดีตที่ผ่านมาถ้าการให้ความสําคัญในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจเท่าตานมมโยบายดิจิทัลอีโคโนโมีสำหรับการปัญหาการแผ่นดินการให้การริการกลับประชาชนเช่นพร้อมเพย์ในการธุกรกรรมการเงินภาครัฐและ g s c แกกนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางแอปพลิเคชันบนมือถือภาครัฐเหล่านี้เป็นต้นล่าสุดสาํานักานราชบัณฑิตยสภา,าเปิดตัวแอปพลิเคชันภาษาอาเซียนและหนังสือสับภาษาอาเซียน พร้อมปากกาอัจฉริยะเพื่อสนับสนุนการเตรียมพร้อมและการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมของประเทศในกลุ่มอาเซียนและ 6. การพัฒนาศักยภาพใช้บุคลากรมนุษย์ด้านการกีฬาของประเทศตามแนวคิดกีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับเห็นได้จากความสําเร็จก้าวแรกๆของโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐเช่นสายฝนรัตนพานุเด็กไทยมุสลิมจากยะลาได้แช์มวยปูนเสือเป็นผลผลิตจาก่ข่มวยรัตนพานุของสอบต ที่ใช้ยุศศาสตร์ด้านการกีฬาสาสนุนให้เยาวชนห่างไกลาย,ยาเสพติดและป้องกันการถูกดึงไปเป็นแนวร่วมในการสร้างความรุนแรงในพื้นที่สารจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายไปรูปการกีฬาในทุกมิติเช่น 1. การจัดตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติโดยยกระดับจากสถาบันการพัฒนาศึกษา17แห่งทั่วประเทศซึ่งจะเริ่มที่จังหวัดชนบุรีในเดือนสิงหาคมปีหน้าและสร้างความเชื่อมโยงกับโรงเรียนกีฬา13แห่ง ในการปูพื้นฐานอย่างเป็นระบบต่อเนื่องตั้งเป้าการผลิตบุคลากรทางการกีฬาให้ได้4,500คนต่อปีและ2การผลักดันแผนพัฒนาการกีฬาของประเทศระยะ5ปี2560ถึง2564ถึงนอกจากจะมุ่งพัฒนาสุขภาพร่างก,กายและจิตใจของประชาชนคนไทยแล้วยังเป็นการปูพื้นฐานการพัฒนากีฬาไทยสู่สากลการที่เราจะเป็นทับด้านก,กีฬาของอาเซียนทั้งในเรื่องของนักกีฬาอาชีพและสนามแข่งขันกีฬา รวมทั้งรองรับการขยายตัวอุตสาหกรรมการกีฬาที่มีตราการเติบโตถึง3เท่าของ GDP ในปี2557มีมูลค่ากว่า81,000ล้านบาทอีกด้วยสิ่งตรงนี้เราอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับหรือไม่เคยสนใจติดตามอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคนนู้นคนนี้บ้างต้องช่วยกันดูนะครับมันจะได้ไปเกิดความร่วมมือเพราะเป็นห่วงโซ่เดียวกันทั้งสิน้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลน,นี้ต้องการให้เกิดการวิวัฒนาการที่ดีของประเทศไทยของเรานะครับที่เราเรียกว่า เตรียมการปฏิรูปไปสู่อนาคตในขณะที่สถานจากภายนอกนั้นก็ยังคงมีพลวัตและมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในทัฐาที่เป็นทั้งคุณและโทษต่อประเทศและชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับผมอยากให้พวกเราทุกคนนั้นพยายามสนใจในสิ่งรอบตัวทั้งใกล้และไกลตัวของเราบ้างก็จะทราบความเป็นเหตุเป็นผลในแนวคิดแนวปฏิบัติที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้เพื่อพร้อมที่จะร่วมแก้ไขปัญหาแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน โดยขอให้เลิกพูดว่าธุระไม่ใช่ไม่เห็นได้ประโยชน์เลิกเรียกร้องแต่สิทธิโดยไม่รู้จักหน้าที่เลิกปกป้องผลประโยชน์ส่วนตนโดยไม่นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติหรือของคนอื่นเลยนะครับประเทศชาติของเรานั้นจึงจะมีอนาคตประชาชนจึงจะมีความสุขได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืนพี่น้องประชาชนครับหากท่านกำลังหาของขวัญพี่ใหม่เป็นสินค้าพื้นบ้านแบบไทยหรือภูิปัญญาท้องถิน่นอยู่ในปัจจุบันผมขอแนะนำงาน O t o p City 2016นะครับ ของขวัญภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมีตั้งแต่วันที่18ถึง26ธันวาคมส่งนี้ที่อิมแพกเมืองทองธานีจะมีทั้งสินค้าโอท็อปที่ไปถูระดับสากลในแก่ o อท็อปคลาสสิกโอท็อประดับ4ดาวและ5ดาวจากทั่วประเทศกว่า30,000รายการโอท็อปพรีเมียมซึ่งเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศและโอท็อปเบสเซลเลอร์ ller, ซึ่งเป็นสินค้าขายดีย้อนหลัง5ปีรวมทัางสินค้าดีจาก76จังหวัดมาจําหน่ายในที่เดียวกันทั้งนี้ ท่านสามารถนำใบการรกับภาษีไปลดหย่อนภาษีได้ตามนโยบายช้อปช่วยชาติราวนี้รัฐบาลกําลังนำโอทอปชุดที่2องขึ้นจําหน่ายบนเครื่องบินอีกด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมอยากฝากเก็ดความรู้การดูแลสุขภาพช่วงหน้าฤดูหนาวนี้โดยพี่น้องประชาชนสามารถจะดูแลความอบอุ่นของร่างกายได้จาก1การรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ2การกินดื่มผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรไทยที่มีรสเผ็ดร,ร้อนเช่นพริกขิงข่าตะไคร้มะกรูด กะเพราหัวระพาแมงลักผักชีกระเทียมหอมแดงเหล่านี้เป็นต้นนะครับจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและช่วยให้อาการหนาวชาบวณปลายมือและปลายเท้าลดลง 3. การรับประทานผักผลไม้สมุนไพรรสเปรี้ยวเช่นมะนาวใบชะมวงยอดผักติว้วสาบระรดมะขามป้อมมะแว้งต้นมะแว้งเครือที่มีสรารพุณช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอทําให้ชุ่มคอขอยศึกษาวิทยายอย่างมระวังนะครับเอาไปประกอบอาหาร ไปรับประทานที่มีคุณสมบัติที่ตรวจสอบผ่านยอยมมาแล้วนะครับจะมีฉลากอยู่ติดที่ขวดก็ทําคําแนะนําตามนั้นใช้ตามนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเราจะต้องรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์คผ้ามูมีการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอที่สาคัญก็คือการรักษาความอุนของร่างกายสวมเสื้อกันหนาวเสื้อผ้าหนาๆห่มผ้านะครับหรือใช้กระเป๋าน้ําร้อนช่วยเพิ่มความอุนให้ร่างกาย ไม่ไปหาวิธีการอื่นเช่นดื่มเหล้าแก้หนาวแล้วก็แข็งตายนะครับมันรับประทานมากเกินไปด้วยนะครับร่างกายก็ไม่แข็งแรงอยู่เพราะอาจจะเสี่ยงหัวโรคเพราะมีความเสี่ยงกับโรคหัวใจวายเสียชีวิตได้นะครับเราเห็นเป็นตัวอย่างหลายปีมาตล,ลอดมารวมทั้งให้เรามาระวังการก่อไฟผิงไฟนะครับโดยไม่จําเป็นอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นอันตรายต่อชีวิตและสังหรณของตนเองและก็ผู้อื่นนะครับด้วยความหงใย ขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์สวัสดีครับ